บรรดอีกสมัยหนึ่งบรรดาพิสุทันหลายคําว่าสมัยหนึ่งก็เวลาต่อมานั่นเองคือไม่ใช่เวลาเดียวนั้นหลังจากฉันข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วบรรดาพิสุทันหลายนั่งสั่งสนทานากนันว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายเพราะเหตุอะไรหนอแล้วเขารับบาลีบอกอะไรหนอแลพระศีวลีเถระ จริงเป็นผู้อยู่ในท้องมารดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันนี่หวยมันไม่ออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดรนะ <c oughs> แล้วก็เป็นเพราะกรรมอะไรพระศิีลีจึงได้ไม่ในนรกเพราะกรรมอะไรจรึงได้ถึงความเป็นผู้เลิศโดยหลาบและมียศเลิศอย่างนั้นก็หมายความว่าพระศิวลีเนี่ยเวลาจะออกจากท้องแม่ เวลาแม่ตั้งท้องอยู่ในท้องทึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันแล้วก่อนจากนั้นที่ภระสีวลีจะมานะ่ะท่านกันอนในนรกสิ่งการนานและก็มาเกิดขึ้นแล้วมาเป็นพระคราวไปป่าคราวนี้มีลาบมากเทวดาปรารบพระศีวลีแต่ผู้เดียวเมื่อการทําบุญคราวนี้เราต้องการถวายหลวงปู่ศรีวลีหลวงพ่อศรีวลีของเราเท่านั้น <c oughs> แม้แต่องค์สมเด็จพระสูนทันคือพระพุทธเจ้าไปด้วยเทวดาก็ไม่ได้ปรารบความจริงพระพุทธเจ้านี่ถ้าเป็นคนที่มีกิเลสเห็นใครเข้ามาบูชาลูกน้องมากกว่าตัวดีหน้าเขาลูกน้องจะลำบากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพวกพ,พี่กกจะอิจฉาเอาแต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอย่างนั้นพระองค์ทรงยกย่อง ถ้ารูปสิทธิ์องค์ไหนดีก็ยกย่องว่าเป็นพระดีเป็นพระควรแก่การบูชาในลำดับนั้นเวลาที่บรรดาพิสุสน์นั้งหลายโดยทานนากำลังปรารบกนว่าพระศรีวลีเป็นเพราะกรรมอะไรยิงได้อยู่ในท้องแม่ถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเป็นเพราะกรรมอะไรจรึงได้ลงไปในในนรกสิ้นกาลนาน เป็นเพรากรรอกะไรเวลาที่เกิดมานี้จึงมีลาภมากจึงมียศใหญ่เป็นที่เคารพของเทวดาทั้งหลายในขณะที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายคุยกันอยู่นั้นองค์สมเด็จพระพักกวรรณมรมาสนดาสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงสเด็จประทับอยู่ในพระคันธกุฎีมหาวิหาร <c oughs> สมเด็จพระพิชิตมานณฟังเสียงของบรรดาพระสงฆ์ด้วยที่ประสูตยานคือหูทิพย์ คุยที่ไหนพระพุทธเจ้าก็ได้ยินองค์สมเด็จประมาหาหมุนุ่ใคล้จะเปลื้องความสงสัยของบรรดาพิสุทิ์สงทั้งหลายสมเด็จไปจอมไตรจรึงได้ทรงเสด็จมาเมื่อสเสด็จมาถึงแล้วองค์สมเด็จพระบัทีบแก้วก็สรงเสด็จประทับอยู่ในคนส่วนข้างหนึ่งแล้วยึงถามบรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายว่าพิฆเวดูกนพิสุทธ์ทั้งหลาย เธอพวกเธอกล่าวอะไรกันพวกเ,เธอพูดอะไรกันเมืม่อบรรดาวิสุทธิ์นั้นไหลแลเวล่าวั้นกลบับทูลว่าข้าพระพุทธเจ้ากําลังปรารบเรื่องบุพกรรมของพระศรีวลีพระพุทธเจ้าข้าว่ามีความสงสัยว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสเสด็จไปเยี่ยมพระฤิวัตตะข่าวนี้ปรากฏว่าพระศรีวลีแสดงบุญญาธิกัน เป็นที่เรื่อมใสก็มันดาเทวนดาทั้งหลายถ้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเกิดสงสัยว่าทําไมพระศิวล,ลีมีบุญขนาดนี้ยิ่งได้ต้องอยู่ในท้องมันดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันก่อนจะมาก็ได้ตกนรกเสียก่อนเมื่อมาเป็นคนแล้วก็มาบีบบุญใหญ่มีลาบมากปพยศศักด์มากข้าพระพุทธเจ้าสงสยัย เป็นอันว่าเมื่อบรรดาพระสงค์ท่านหลายกราบทูลดังนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงพยากรบุพกรรมของบาศีวลีว่าเหตุที่บาศีวลีจะต้องอยู่ในท้องแม่เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเป็นต้นมาจากคำรมที่เป็นอกุศลอะไรหลังจากบรรดาผิสุทนทงหลายได้พากันไปชุมหาหรือกัน ขณะเดียวกันนั้นองค์สมเด็จพระสง์ทันบรมศาสตร์สัมดาสม,มาสุทธติเจ้าได้เสด็จมาแล้วถามบรรดาพิสุท์ทั้งหลายว่าเธอพูดปรึกษาหาหรือกันเรื่องอะไรบรรดาภิสุท์ทั้งหลายกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสตร์สดาตามที่กล่าวมาแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบพิตแก้ว จึงได้นำอบุปกรรมของบาสีมล,ลีมาบอกกัมมันดาพิสุสงทั้งหลายเรื่องเรื่องจะได้เริ่มขึ้นในคืนวันนี้ความตามพระบาลีมีอยู่ว่าในขณะนั้นองค์สมเด็จประสงทันบรมศาสดาได้ทรงมีพระพุทธดีกาตัดว่าพิขเวดูก่อนพิสุทั้งหลายในกับที่เกสิเอกับ นับถอยหลังไปจากนี้พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าพระวิปสัสสีทรงบัติขึ้นในโลกแล้วสมัยหนึ่งสเสด็จจาริกไปในชนบทกลับมาสู่พระนครของพระราชวิดาความจริงสมเด็จพระวิปัสสีท่านก็เป็นลูกของพระเจ้าแผ่นดินเหมือนกันพระราชาทรงเตรียมอาคันธุกทาน อาคันทุกะทานก็หมายความว่าทานแก่พระผู้ม,มาเพราะว่าแขกผู้ม,มาอาคันทุกตะนี่ว่าแขกผู้ม,มานี่พระท่านมาจากที่ไกลไม่ได้ประจาอยู่เฉพาะถือว่าเป็นอาคันทุกะทานังประวการให้คือหมายความว่าตั้งใจจะถวายทานแก่พระอาคันทุกตะทั้งหมดมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เดี๋ยวก่อนย้อนหลังนิพราชาทรงเตรียมอาคันุกตานเพื่อบรรดาประสงค์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุกและก็ส่งข่าวไปแก่ชาวเมืองทั้งหลายว่าชนทั้งหลายโจงมาเป็นสหายในทางของเรานี่หมายความว่าโพระองให้ส่งข่าวให้ชาวบ,บ้านมาร่วมกำลันเพลินทานบรรดาชนทั้งหลายเหล่านั้น ทำอย่างนั้นแล้วคือว่าคิดว่าเราก็จะต้องถวายทานแด่บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเหมือนกันแต่เร้ว,ว่าพันชาวบ้านเขาคิดกันอีอย่างหนึ่งว่าพวกเราจะถวายทานนี้ให้ยิ่งกว่าทานที่พระราชาถวายแล้วนี่เขาเรียกว่าแข่งกันดีหรือว,ว่าอดดีไม่ใช่อดเลว เมื่อพระราชาถวายทานแบบไหนเราจะทําให้แพ้พระราชาอย่างนี้เขาเรียกว่าอดดีควรอดจึงมีมนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในวันรุ่งขึ้นแล้วก็แต่งทานถวายแล้วก็ส่งข่าวไปทูลแด่พระราชาพระราชาทรงสันดดเสด็จมาทอดพระเนตรทายของบรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นแล้วดำริว่า เราจากถวายทานของเราให้ยิ่งกว่าเึิ่ดีกว่าประเสริฐกว่าที่บรรดาประชาชนถวายแล้วในวันรุ่งขึ้นจะมีมนสมเด็จพระบระทีแก้วพร้อมไปด้วยบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายราชาไม่ทรงสามารถจะให้ชาวเมืองแพ้ได้เป็นอันว่าต่างคนต่างถวายแข่งกัน พระราชาถวายแบบนี้ได้ชาวเมืองก็ถวายได้ทำให้ดีกว่าพระราชาพระราชาก็ทำให้ยิ่งไปกว่าชาวเมืองชาวเมืองก็ทำให้ยิ่งไปกว่าพระราชาว่ากันอย่างนี้เป็นลำดับและ้ะต่ยงกล่าวว่าทิ้งชาวเมืองก็ไม่สามารถจะให้พระราชาท่านแพ้ได้ต่างคนต่างไม่มีใครแพ้ใครวันนี้ เราถวายเพียงนี้วันรุ่งขึ้นเขาถวายยิ่งไปกว่าวันรุ่งขึ้นอีกฝ่ายหนึ่งเขาถวายยิ่งไปกว่านั้นจะนั้นในครั้งที่หกชาวเมืองจะมาคิดว่าบัดนี้พวกเราจะถวายทานในวันพรุ่งนี้จะทําเรื่องของทานที่เราทําทั้งหมดโดยที่ใครๆก็ไม่อาจจะพูดได้ว่าวัตถุชื่อนี้ไม่มีในทานของเรา นี่เป็นอันว่าการแข่งกันให้ทานยิ่งประเสรฐอทรารมากเท่ายเกิดการไม่แพ้กันขึ้นมาแล้วชาวเมืองคิดใหม่ว่าขึ้นชีวาทานทั้งหมดเนี่ยที่เราจะไหวในวันพุวกนี้ไม่ว่าอะไรทั้งหมดจะไม่มีใครมาติได้เลยว่าสิ่งทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งมันไม่มีในที่นั้นจะต้องมีทุกอย่างเมื่อต่างคนต่างคิดแล้ววันรุ่งขึ้นยังได้จัดแจงของถาวาย เสร็จแล้วตรวจดูว่ามีอะไรหนอแรที่ยังไม่มีอยู่ในที่นี้อีกมองไปมองมาก็มองไม่เห็นน้ำพึง่งน้ำพึ่งดิบที่ยังมีก็แต่น้ำพึ่งสุกน้ำพึ่งดิบนี่ไม่มีส่วนน้ำพึ่งสุกมีมากบรรดาชนลลายเหล่านั้นจึงใช้ให้คนสี่พวก นำทรัพย์ไปพวกเดนหนึ่งพันกหามันะคือพันตำลึงไปยืนอยู่ที่ประตูพระนครสี่ประตูเพราะประตูเมืองมันมีสี่ประตูเพื่อต้องการด้วยน้ำพึ่งดิกหมายความว่าใช้ถ้ามีคนเข้ามาแล้วก็ไปซื้อครั้งนั้นคนบ้านนอกคนหนึ่งมาเพื่อจะเยี่ยมพวกเจ้บ้านในเมือง ก็ไม่เห็นจะมีอะไรติดมือมันได้เพราะแกอยู่ป่าก็ถือรวงพึ่งมาหนึ่งรวงไล่ตัวพึ่งออกให้หนีไปหมดแล้วจึงตัดกิ่งไม้แล้วก็ถือรวงพึ่งนั้นมาพร้อมทั้งไม่คอนเสร็จยิงเข้ามาสู่เมืองด้วยคิดตั้งใจว่าเราจะไปให้กับพึ่งของเราในเมืองเสริหรับคนที่ไปยืนอยู่หน้าประตูเมือง เห็นอีตาคนนี้แกถือรวงพึ่งมาเป็นคนบรรน,นอกจึงถามว่าท่านผู้เจริญน้ำพึ่งนะ่ะท่านขายไหมนายคนบรรน,นอกคนนั้นบอกว่าน้ำพึ่งฉันไม่ขายจ้ะฉันจะไปให้เพื่อนของฉันก็นั้นหลายเหล่านั่นก็บอกว่านี่ท่านผู้เจริญท่านรับเอาก็หาประณะเท่านี้ <c oughs> คือว่าท่านขายนะ้ำพึ่งให้เราเราจะให้สี่บาทคื่อสี่หนึ่งตำลึงคนวันนอกก็คิดว่าไอ้รวงพึ่งนี่ราคามันไม่ถึงบาทแต่ว่าเจ้านี่จะให้สตางค์ทั้งสี่บาทน่ากลัวเจ้าคนนี้มันจะสติไม่ดีให้มากเกินไปเรายังไม่ให้ต้องขึ้นราคาก่อนนี่แกก็ไม่นักช่วยโอกาสเหมือนกัน ก็ยิ่งกล่าวว่าเราไม่ให้นี่เราให้ไม่ได้ไอ้ราคาหนึ่งตำลึงนี่นะ้ำพึ่งโรงนี้ไม่ได้มันราคาแพงพวกนั้นก็ขึ้นราคาไปสองตำลึงสามตำลึงสี่ตำลึงก็ว่ากันด่าไปวันดีสุดก็ขึ้นราคาถึงพันตำลึงสำหรับท่านบุรุษพู้นั้นจึงคิดว่าเอเจ้าคนพวกนี้นี่น่ากลัวสติของมันจะไม่ดีนี่ ก็ไอ้น้ำพึ่งรวงเดียวนี่มันราคาไม่ถึงบาทมันดันให้ตั้งพันแล้วก็บอกด้วยว่าฉันมีอยู่แค่พันตำลึงเท่านั้นแนหะหมดขอท่านจงให้น้ำพึ่งนี้กับเราแล้วได้ว่าบุรุษพูดมาจากป่าแต่ก็เป็นคนมีปัญญาคิดว่านี่มันต้องมีเรื่องอะไรพิเศษสักเรื่องหนึ่งจึงได้ถามว่าผู้เจริญเข้าไปเจ้ารู้ ก็กร,รมที่ข้าพเจ้าจะทําน้ําผึ้งนั้นมีอยู่เพราะเหตุใดท่านจึงมาขึ้นราคาอย่างนี้ผู้นั้นบอกว่าน้ําผึ้งท่านจะไปทําอะไรน,นบวยฉันจะไปให้เพื่อนของฉันนะที่ฉันเป็นคนอยู่ป่ามาคราวหนึ่งไม่มีอะไรติดมือมาเป็นของป่ามันก็ไม่ดีพวกนั้นก็บอกว่าฉันเองเนี่ยมีความจําเป็นในเรื่องน้ําผึ้งนะน้ําผึ้งดิบ อย่างอื่นมีครบให้ใหราคาตั้งพันตำลึงในความจริงฉันรู้ว่าน้ำพึ่งราคามันไม่ถึงบาทและได้ความจำเป็นจริงให้นี่คนมันน่ยจงถามว่านี่แล้วก็มันโทระอะไรเรื่องอะไรจริงได้ให้จึงได้ราคาแพงบอกมาทีอยากจะรู้ถ้าควรจะให้ก็ให้สําหรับบรรดาคนพวกนั้นก็บอกว่าพวกขบจ้าเตรียมการทานถวายทานเป็นการใหญ่ เพื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมพันนามว่าพระวิปัสสีทศพลผู้มีสมณนะคือพระรวมกันได้กันทั้งหมดพระที่เป็นบริวารหกล้านแปดแสนองค์แล้วก็มีพระพุทธเจ้าอีกหนึ่งในมหา่ายครั้งนี้อะไรอะไรของเราก็มีหมดมันไม่มีอย่างเดียวน้ำพึ่งดิบเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอซื้อรวงพึ่งของท่านด้วยราคาแพงเพราะว่าต้องการจะเอาบุญพระทานคราวนี้มีความประสงค์ว่าจะให้มันมีทุกอย่างขึ้นชื่อว่าอะไรในทานนั้นไม่มีเราไม่ต้องการให้มันครบฉนันยินยอมซื้อแพงๆในะขอให้ขายเถอะคน,นบรรดอกแกก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเพื่อนข้าพเจ้าก็จกไม่ให้ด้วยราคา เรื่องการซื้อนี่ไม่ยอมขายแต่ว่าท่านนันหลจะยอมให้เราร่วมบุญร่วมกวุศลด้วยจะให้บรรดาคนพวกนั้นก็บอกว่าก็บรรดาคนพวกนั้นจริงได้ส่งข่าวไปหาหัวหน้านในเมืองบอกว่าเวลานี้เจอคนนําน้ําพึ่งดิบมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมขายแต่ว่าให้เขาร่วมบุญด้วยแล้วก็เขาจะเอา เมื่อชาวเมืองทราบที่ศรัทธาของเขามีจึงได้ยกมือกันสาทุอดีแล้วดีแล้วพอคนน๋ยมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเถอะไอเรื่องบุญนั้นไม่หวงที่ต้องการน้ำพึ่งที่ต้องซื้อก็เกรงว่าจะไม่ยอมทำบุญด้วยนี่ก็จึงกล่าวว่าขอเขาจะไม่ผู้มีส่วนได้บุญมาร่วมบุญกัน บรรดาผู้ชาวเมืองทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อได้น้ำผึ้งแล้วก็นิมนต์พระบิสุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานให้มาเสวยพระตาหาตันถวายข้าวต้มถวายของเคี้ยวให้แก่คนนำถาดทองคำวันนี้ก็บอกให้คนนำถาดทองคำใบใหญ่มาแล้วแล้วก็บีบรวงผึ้งลงไปแล้วเอาน้ำมันออกไม้กระ แม้กระบอกนมส้มอันมนุษย์้งหลายเหล่านั้นนำมาเพื่อต้องการจะเป็นของกำนันมีอยู่เขาก็เทนมส้มเหล่านั้นลงไปในถาดทองคำเคล้ากับน้ำผึ้งนั้นได้ถวายกับรรดาวิสุทธสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุกได้ถวายกับรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุกน้ำผึ้งนั้นก็จึงทั่วถึงกับบรรดาวิสุทธทุกรูก นี่จะลืมนะว่ามีพระมีพระพุทธเจ้าหนึ่งมีพระพองค์พระสงฆ์ถึงหกล้านแปดแสนองค์น้ำพึ่งรวงเดียวกับน,นมส้มหน่อยหนึ่งที่เขาผาสมกันพอดบคนดีขึ้นเหลือจะพลาดซะอีกตึงกล่าวว่าผู้รับเอาจนพอต้องการหมายความวรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยพอหมดแล้วก็ยังแถมเหลือเสียด้ยําตอนนี้พระบาลีเต็งกล่าวว่าใครใก็คิดไม่ได้ว่า น้ำมึ่งน้อยอย่างนั้นเจียเพียงพอกับวิสุถึงหกล้านแปดแสนได้ยังไง <c oughs> นั่นนึงกล่าวต่อไปตามระสูตรว่าจริงอยู่น้ำพึ่งนั้นถึงแมจ้จะได้โดยอนุภักน้ำพึ่งนั้นเมินมีมากขึ้นมาโดยอนุภาพของพระพุทธเจ้าและนั่นกล่าวต่อไปว่าขึ้นชื่อพุทธวิสัยใครใก็ไม่ควรคิดท่านบอกว่าจริงอยู่เหตุสี่อย่างอันบุคคล อันที่าทว่าเหตุสีอย่างที่สมเอ็ดสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นเรื่องที่ใครๆไม่ควรจะคิดใครๆเมื่อคิดเึงเหตุเหล่านั้นเข้าก็ย่อมเป็นผู้มีส่วนในความเป็นคนบ้าเอาลสิท่า <c oughs> นบอกว่าสิ่งที่เป็นอาจินตยไม่ควรคิดถ้าคิดแล้วก็บ้าเปล่าๆไม่รู้เรื่องรู้ราเหตุสีอย่างที่ไม่ควรคิดที่พระพุทธเจ้ากล่าวคือหนึ่ง พุทธวิสัยวิสัยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเราคิดไม่ได้คขนคิดอยากจะรู้เท่าทันพุทธเจ้าเราก็บ้านะเพราะว่าเรารู้ไม่ได้สองฌานวิสัยวิสัยของบุคคลผู้ทรงฌานถ้าเราไม่สามารถจะได้ฌานสมาบัติเราจะไปเรื่องจะไปคิดเรื่องฌานสมาบัติยิ่งคนสมัยปัจจุบันย่อมย่อม ย่อมอยากจะพูดกันถึงเรื่องพระนิพพานบ้างเรื่องวิสัยของพระรหัน์บ้างแต่ความจริงแค่ฌานโลกีเท่านี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าเรายังเข้าไม่ถึงก็ยังไม่ควรจะคิดคิดเท่าไรมันก็ผิดโดยการดีสามบวกรรมวิสัยคือกฎของกรรมเรื่องกฎของกรรมนี่ก็เหมือนกันอย่าไปคิดมันคิดไม่ออกหรอกนอกจากจะว่าเราจะได้ปัญญาวิชาสามปัญญาหก แล้วก็เป็นพระอริยเจ้าขั้นอรหันต์จริงจะพอคิดในเรื่องกรรมได้ถ้ายังไม่ถึงก็อย่าไปคิดมันคิดแล้วก็มันก็จบลงไม่ได้แล้วก็ข้อที่สี่โลก,กจินไตเรื่องของโลกเรื่องของโลกในราจะคิดว่ามันจะไปจบลงตรงไหนนจะไปคิดมันไม่มีทางจบคือโลกหาที่สุดไม่ได้ จะไม่ดีว่ารเหตุสีอย่างที่พุทธเจ้าบอกไม่ควรคิดถ้าคิดแล้วก็บ้าเปล่าๆนั่นก็คือหนึ่งพุทธวิสัยสองชานวิสัยสามกรรมนวิสัยสี่โลก,กจินไตวันนี้น่ากลัวมไม่จบสีแล้วสำหรับบุรุษนั้นเมื่อทำทานประมาณเท่านั้นแล้วทั้งกล่าวในการเป็นที่สุดแห่งอายุก็บังเกิดในเทวโลกเป็นเทวดา ท่องเที่ยวไปสิ้นกับมีประมาณเท่านี้คือ91กับนี่เป็นเทวดาเกกะเกกะอยู่91กับในสมัยหนึ่งจุติจากเทวโลกแล้วก็มาบังเกิดในในกรุงพาราณสีโดยการที่พระมหาชนกที่วงคตแล้วเขามาเกิดเป็นลูกของมร,ราชาในตระกูลพาราณสีเมื่อพระราชินดนาตาย ที่บงคตนคี่ยเขาแปลว่าตายสวรรคตจิงได้สเสวยราชสมบัติแทนพระราชวิดามาในครั้งหนึ่งท้าเธอคิดว่าเราจะยึดอภนรครนครหนึ่งซึ่งมีกำลังน้อยกว่าให้ได้จึงได้เสด็จไปแล้วก็ล้อมพนครคนั้นไว้แล้วก็ส่งสารแก่ชาวเมืองว่าท่านจะให้ราชสมบัติคือสมบัติแก่เราหรือจะให้เรารบ่า บรรดาชาวเมืองท่านหลายเหล่านั้นตอบว่าเราจะไม่ให้ชสมบัติและก็เราจะไม่ให้ทางการรบเราจะปิดประตูเมืองไม่ทางขขา <c oughs> นั่นนี้ก็ออกไปแต่ว่าพระราชาองค์นั้นก็ล้อมไว้แล้วก็ปิดประตูเมืองใหญ่แต่ว่าชาวเมืองก็อาศัยประตูเล็กออกไปหาฟืนหานำ้ำมาทางทางประตูเล็กทำธุริคธุรกิจทุกอย่าง นี่การล้อมของพระราชาจึงไม่มีผลต่อมาพะเมื่อพระราชารักษานาพระราชาปิดประตูเมืองสี่ประตูเมืองของเขาล้อมไม่เขาออกไปสิ้นเวลาเจ็ดปียิ่งด้วยเจ็ดเดือนแล้วก็เจ็ดวันล้อมน่ะเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันต้องการให้คนในเมืองเขาตายที่ยอมแพ้เขาก็ไม่ยอมแพ้เพราะว่าเขาออกทำประตูเล็กมาหากินกันได้ ในการต่อมาพระราชชนนีคือมารดาราชาวนั้นตัดถามบรรดาอำหมายข้าราชบริพารว่านี่ลูกชายของเราเขาทำอะไรพระราบรรดามาท่านหลายกล่าวทูลว่าเป็นล้อมเมืองไว้พระเจ้าค่ะแต่ล้อมประตูใหญ่หมดท่านจึงตัดว่าประโถเอ้ยไอ้ลูกชายของฉันนี่มันไม่น่าจะโง่อย่างนี้เลย ก็ไปล้อมประตูใหญ่แล้วก็ไม่ล้อมประตูเล็กคนเขาออกมาหากินได้จงล้อมประตูเล็กเล็เสียไอประตูช่องเล็กเ็กเลยปิดมันไว้เสียแล้วชาวเมืองออกมาไม่ได้ไปเดี๋ยวมันก็ยอมแพ้หมาจานินเบส่งข่าวกับพระราชาท้าวเทอก็ทรงสดับคําของพระราชนนีแล้วก็มีคําสั่งให้ปิดประตูเล็กคือกันคนออกทางด้านประตูเล็กเสียอีก ฝ่ายชาวเมืองเมื่อออกไปหากินภายนอกไม่ได้ก็เริ่มอดอดแล้วไม่รู้จะทำยังไงในวันที่เจ็ดจึงพากันปลงพระชนพร,ราชาของตนเสียแล้วก็ได้เปิดประตูเมืองรับร,ราชาองค์นั้นถาวายราชจะสมบัติแก่พระองค์เท้าเธอทรงทำกรรมแบบนี้ในการเป็นที่สุดแห่งอายุ หมายความเวลาที่ตายแล้วก็ไปเกิดในเวจีมหานรกไม่อยู่แล้วในเวจีมหานรกนั้นตราบเท่ามาหาปตพีคือพื้นเป็นดินนี้หนาขึ้นได้ประมาณหนึ่งโยชนี่โทษทิ้งการล้อมเมืองเขาทำให้เขาฆ่าพระราชาของเขาลงนรกอาเวจีด้วยแล้วให้เป็นดินหนาหนึ่งโยชไม่ได้วยเวลาเท่าไหร่ การจุดติจากอัตภาพคือพ้นจากนารกนั้นแล้วก็มาปฏิสนธิในท้องของมารดาน,นั่นแหละหมายความมารดานในสมัยนั่นก็มาเป็นแม่สมัยนี้เข้าไปอยู่ในท้องแม่เส้นจิตเจ็ดปีเจ็ดเดือนแล้วก็เจ็ดวันแม่ต้องถูกทรมานด้วยก็เพราะอาศัยที่ให้คำแนะนำกับลกูกแต่ว่าเอิญแม่มาในตกนรกด้วยจึงได้คลอด เพราะที่โทษที่แม่ต้องรับโทษโด้วยก็เพราะว่าสั่งให้ปิดประตูเล็กสี่ประตูนี่เป็นกรรมของพัสีเวลีที่ต้องตกมรรแล้วก็อยู่ในท้องบ่อท้องแม่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจงตจัดว่าพิกเวดูกนพิสุทธ์ทั้งหลายพระสีเวลีไม่แล้วในรกสิ้นการนานประมาณเท่านี้เพราะกรรมที่เธอล้อมบรรลคอและยึดเอาไว้ในการนั้น แล้วก็ถือปฏิสนธ่ในท้องขมมารดาน,นั่นนั่นแหละอยู่ในท้องสิ่งการประมาณเท่านั้นเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันก็เพราะว่าความที่เธอปิดประตูเล็กทั้งสี่เป็นผู้ถึงแล้วต่อมาเป็นผู้ถึงความเป็นผู้มีลาบมากแล้วก็มียศเลยก็เพราะว่าการที่เธอทั้งหลายที่เธอถวายน้ำพึ่งด้วยประการดังนี้ จำไม่ดีนะเวลาที่วินิจฉัยไม่มีเพราะเวลาจะหมดว่ากฎของกรรมขอาบอกสีวลีนะเป็นอย่างนี้นะก็ฟังแล้วก็จําแล้วก็คลิกไว้ด้วยนะอย่าไปฟังส่งเดชในวันรุ่งขึ้นบรรดาภิสุทนั้นหลายสนทนากันว่าแม้สมณเณรผู้เดียวทําเรือนห้าร้อยหลังเพื่อวิสุ5 0ห้าร้อยรูปมีลาบมีบุหน้าชมจริงๆ องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสเสด็จมาแล้วถามว่าพิสุทธิ์ทั้งหลายบัดนี้เธอนั่งประชุมกันด้วยเรื่องอะไรเมื่อพิสุทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นพิสุทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นรับถ้อยคําที่นี้แลวจึงแต่ว่าดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายบุคคลเราไม่มีบุญไม่มีบาปเพราะว่าบุญบาปทั้งสองเธอละสิแล้วจัดประธรรมเทศนาว่าบุคคลใดในโลกนี้พ้นเครื่องข้องทั้งสองอย่าง คือบุญระบาปเราเรียกบุคคลนั้นว่าเป็นผู้ไม่โศกราชจากกิเลสเพียงดังทุลีผู้หมดจดว่าเป็นพรามวันนี้ก็ขอจะเล่ากันอย่างรีบรีบทานี้เพราะว่าเวลามันหมดเป็นอันว่าท่านหลายผู้ฟังเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างฟังแล้วก็จงจังจำไม่ด้วยว่ากฎของกรรมของพระศรีวลีเนี่ย ท่านมีลาบมากมีรถยิ่งยืยดยิงใหญ่มากการที่มีลาบก็ว่าถวายรวมพึ่งแต่ว่าต้องลงนนรกก็เพราะอาศัยที่ไปปิดล้อมเมืองเขาไว้แล้วมารดาผู้ปนเป็นต้นคิดก,ก็มีปัจจัยร่วมเช่นเดียวกันอะไรสำหรับการรับฟังเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปก็โปรดคอยรับฟังการแนะนำเรื่องมหาปฏิปทานาสูตรต่อไปแต่เขาเวลาเดี๋ยวเสียงกริ่งมันมา